ค่ะ ฟุตบอลหรือบาสคะ
บาสครับ
ฟ้ารักพ่อหรือพ่อรักฟ้า
พ่อรักฟ้าครับ
โทรคุยหรือพิมพ์แชท
โทรคุยครับ
มีสัตว์เลี้ยงสิบตัวหรือลูกสิบคน
สัตว์เลี้ยงสิบตัว
ซื้อเสื้อผ้าได้ไม่จำกัดหรือกินอาหารได้ไม่จำกัด
ซื้อเสื้อผ้าได้ไม่จำกัด
ดินเนอร์หรืออาหารเช้า
ดินเนอร์ครับ
เดทข้างนอกหรือที่ห้อง
ข้างนอก
หน้าตาดีหรือหุ่นดี
หน้าตาดีครับ
ช้างช้างช้างหรือช้าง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 
ช้างช้างช้าง
นอกหรือใน
นอก
เย็นชาหรือชาเย็น
ชาเย็น
ดุดันหรือใจดี
ดุดัน
ฝักบัวหรือกับข้าว
กับข้าว
สวยหรือน่ารัก
น่ารัก
วาสนากระทิงหรือวาสนากระปุก
เอ่อวาสนากระทิงครับ
และข้อสุดท้ายวาสนากระทิง หรือวาสนาลูกนัด
<laughs>